โอ้อย่างสวย
ครับเป็นตัว two pack นะ
two pack
น่าจะเป็น two pack เพราะว่ามัน
two pack นะครับ นี่เหมาะกับคนที่เล่นสปิวชิงหลิวนะฮะ โอ้คันสวยมากครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ ช่อง FUN Fishing Channel นะครับ ผมอยู่ที่ตลาดสดคุ้มเกล้านะครับ ถนนฉลองกรุงลาดกระบังนะครับ ก็วันนี้ก็ จะมาแนะนำร้านตกปลานะครับร้านเป็นร้านมือสองขายของญี่ปุ่นนะครับ ก็ ผมมาซื้อประจำนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตลาดกันก่อนนะฮะ ก็ของก็ขายมากมายนะครับ ของเยอะแยะมากมาย มีทั้งเสื้อผ้าตลาดของเด็กเล่นนะครับ ลอตเตอรี่ก็มี นี่ครับ วันนี้เป็นวันนัดด้วยนะครับ ของเยอะเลยครับ เจอแล้วนะครับ ร้านนะครับ นี่เลยครับโกดังขายของญี่ปุ่นคุ้มเกล้านะครับ ก็วันนี้ก็เจอลุงเจ้าของร้านอยู่พอดีนะครับ ก็ผมขาประจำอยู่แล้วครับ มาประจำครับ ก็ วันนี้ก็มาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกปลานะครับ ที่ผมมาดูนะครับ ก็เผื่อนะอยู่ที่นี่ก็ อยู่แถวๆนี้ก็มากันได้นะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ เจอพอดีเลยครับ
กลับมาแล้ว
<laughs> วันนี้แวะมาเที่ยว
กลับมาแล้วอ้าวเมื่อวานยังอยู่นู่นเลย
ครับ
ว่าโอ้แต่อากาศมันไม่เมื่อวานยังฟ้ายังแบบ
ใช่ครับ
เอ๊ะเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกแต่ลมก็แรง
วันนี้จะมาถ่ายร้านโปรโมทลง YouTube ให้
เอาเหรอโอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ อันนี้ก็ชื่อ คุณลุงเจ้าของร้านนะครับผมถ่ายอยู่ <laughs> ชอบถ่ายทีเผลอ
เอา เออ เอาเหรอโอ้
<laughs> ครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศในร้านเลยนะครับ
อ๋อกินเบ็ดก็
นี่รอกตกปลา อันนี้รอกอะไร นี่เป็นรอกญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับรอกตกปลานี้ก็จะเป็นรอกจิกนะครับแต่ไม่ใช่รอกไฟฟ้านะครับ Made in Japan นะครับตัวนี้ราคา 1,200 บาทนะครับ พร้อมสาย PE พร้อมสาย PE แล้วก็พวกรอกรุ่นเก่าๆนะครับ นี่ไดว่านะฮะไดว่านี่เหมาะกับงานสเปลนะฮะ เบอร์เล็กๆเบอร์700นะครับที่สวยคลาสสิกดีนะครับ นี่เบอร์เล็กๆ นี่ครับเป็นพวกรอกเบสจิ๋วๆนะครับ ปึ๊บ รอกเบ็ดจิ๋วๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ฝั่งนี้เป็นรอกไฟฟ้านะครับ รอกไฟฟ้า รอกไฟฟ้าก็มีนะฮะ สวยๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้สวยนะฮะ ตัวนี้ราคา ก็อยู่ที่ประมาณ 8,500 บาทนะครับ อันนี้สภาพยังสวยอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ใช้สบายๆนะครับทั่วอ่าวไทยสบายๆเลยครับ มีรอกไฟฟ้าครับมีรอกไฟฟ้านะครับ นี่มีรอกทะเลทรงกลม นี่นะครับรอกทะเลทรงกลมนะครับ นี่ครับใครที่ชอบตกนานาที่ชอบตกหน้าดินนอกออกทะเลนะครับหรือพวกลอยสายลากสายนะครับก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่เป็นแบรนด์ของ เรือบินะฮะเรือบิ ตัวหลักๆก็ไม่เกิน 2,000 นะครับตัวใหญ่ประมาณ 3O 4O นะครับ อันนี้เป็นรอกเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวมาดูคันเบ็ดกันบ้างนะครับส่วนใหญ่ที่ร้านนะครับคันชิงเหลวจะเยอะมากคันชิงเหลว 2 แพ็คอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีมาเยอะบ่อยๆนะมีมาบ่อยเรื่อยๆนะครับมีเข้ามาทุกอาทิตย์นะครับอันนี้เป็นพวกคันเซิร์ฟต่างๆนะครับ คันเซิร์ฟ ส่วนใหญ่แล้วก็ ถ้ามาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันศุกร์ครับของจะลงนะครับเห็นน้าลุงแกบอกนะครับ อันนี้จะเป็นคันตีเหยื่อปลอมนะฮะ คันตีเหยื่อปลอม 300-400 บาทคัน3ท่อนนะครับ คัน3ท่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น คันเซิร์ฟนะครับ คันเซิร์ฟ พวกคันเซิร์ฟ พวกคัน2ท่อน3ท่อน อันนี้เป็นคัน3ท่อนนะครับ3ท่อนเป็นรีฟีสฟูจินะครับ แบรนด์โอลิมปิกนะฮะ พวกทุ่นนะครับ ทุ่นรอบตกปลา ISO ตรงนี้จะเป็นพวกเหยื่อต่างๆนะครับนี่ฮะเหยื่อต่างๆ แบบนี้ก็มีนะฮะ อันนี้เหยื่อ กุ้งนะ กุ้งแบบต่อได้เหรอ ไม่เหมือนกัน แล้วก็มีเหยื่อลากนะฮะ นี่เหยื่อลาก นี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น พวกเหยื่อต่างๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมาะกับงานชะโดนะฮะ เทียบเลยครับ งานชะโด เหยื่อยางครับ อันนี้เหยื่อของน่าจะเป็นของทางญี่ปุ่นเขานะครับ นี่ราคาอะไรเท่าไหร่150 บาทนะฮะ
ขึ้นไม่ได้ลูก
150 บาท มีหลายสีครับ โอเค ครับเปิดดูครับ อันนี้น่าจะเป็นคันชิงหลิวไหมครับ ครับคล้ายคลับคาเหมือนคันชิงหลิวเลย ดูครับ สวย โอ้ ส่วนใหญ่
โอ้เป็นไม้ไผ่
โอ้ อย่างสวย
ครับเป็นตัวทูแพ็คนะ
ทูแพ็ค
น่าจะเป็นทูแพ็ค
ทูแพ็คนะ
เพราะว่ามัน
นี่เหมาะกับคนที่เล่นสปิวชิงหลิวนะฮะ โอ้ คันสวยมากครับ
ตัว
คันชิงหลิวไม้ไผ่นะ คันทูแพ็คอ่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่มั้ง ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องชิงหลิวนะ <laughs> แต่สวยครับ
ตัวนี้ มันมี นี่ฮะ ก็สนุกก็ดี
โอ้ สวยมากครับ คันนี้ราคามันเท่าไหร่ฮะ
อันนี้เหรอคิดไป600
600นะ ไม่แพงนะครับ ราคาดีครับ
ลดราคา
ใช่ครับ
พิเศษ600 บาท
สงสัยผมต้องเอาเองแล้วมั้งเนี่ย
แล้วอ๋อ
<laughs>
ให้พิเศษนะครับ600
จริงแล้ว ร้านนี้ครับ เจ้าของร้านใจดีมากนะครับ ลดราคาให้ด้วยนะครับ ว้าว
ไม้แท้เลยนะ
สวยมากครับ ไม้แท้นะฮะ ประมาณ15 ฟุตได้มั้งครับ ประมาณ5 เมตรกว่าๆนะฮะ โอ้ย สวยคลาสสิกมาก โอเคครับ คันนี้เท่าไหร่ครับคันนี้ <laughs> จักรยานสวย
เข้าร้านเลย
<laughs> สวยมากนะครับคันชิงเหลียวนะครับ ทั้งอุปกรณ์ตกปลาหน้าดินเหยื่อปลอมนะครับ มีคันเยอะแยะใช้ได้พอใช้ได้นะฮะ ใช้ได้นะครับ ก็ส่วนนี้เป็นพวก คันหนีเมียหนีกิ๊ก หนีเมียหลวงเมียน้อยเมียอะไรก็ว่าไปนะครับ นะครับ แค่พูดเล่นนะครับหยอกๆนะครับ ครับพวกคันนะครับ คันหนีเมียนะครับเห็นนะชอบพูดกันนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ สั้นๆ สั้นๆคันหนีเมีย เป็นคนคิดเนาะ คันแอบไปตกปลาได้นะครับแต่จริงมันเป็นคันพกง่ายนะเรียก พกง่ายๆนะไปตกปลาขำๆนะครับ ก็เพิ่มความสะดวก ในการเคลื่อนย้ายหรือว่าใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็สามารถพกพาไปง่าย ๆนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับช่อง Fun Fishing Channel นะครับ ก็ขอจบการรีวิวร้าน ขายของมือสองญี่ปุ่นเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าถ้ามีประโยชน์กับน้าๆนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้ตั้งใจทำคลิป บ่อยๆนะครับ มีอะไรดีๆ ก็เดี๋ยวเอามาฝากกันนะครับ มีอะไรดีๆ หรือว่าอะไร ของเข้าอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาฝากน้าๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ